เอ่อคิดยังไงครับในส่วนของการมาลงมามามาเลือกสังกัดพรรคชาติไทยพัฒนาในเมื่อครั้งก่อนครั้งที่แล้วคะแนนของพรรคเก่าเนี่ยพลังประชารัฐเนี่ย มีคะแนนร่วม สองหมื่น กว่าคะแนนที่มีมีมีไว้อยู่แล้วตอนนั้น
คือ การที่ผมเลือกสังกัดพรรคนี้เนี่ย ด้วยตัวผมเองเนี่ยผมมีข้อแม้สองข้อด้วยกันนะครับในการที่จะร่วมงานกับพรรคการเมืองใดการเมืองหนึ่งก็มีการมาคุยกันหลายพรรค ผมมีข้อแม้สองข้อคือข้อที่หนึ่ง พรรคนั้นจะต้องไม่เป็นคู่ขัดแย้งหรือสร้างความขัดแย้งให้กับสังคม ข้อที่สองพรรคนั้นจะต้องมุ่งมั่นในการพัฒนาพื้นที่อย่างจริงจัง ก็ตรงกับพรรคชาติไทยพัฒนาซึ่งไม่มีความขัดแย้งไม่สร้างความขัดแย้งกับใครแล้วเป็นพรรคที่ มุ่งมั่นในการพัฒนา พื้นที่ตนเองเป็นหลักอย่างยกตัวอย่างอย่างสุพรรณบุรีโมเดล ซึ่งทุกคนเห็นชัดว่าพรรคชาติไทยพัฒนาตั้งแต่ยุคท่านบรรหารมาจนถึงยุคปัจจุบัน มุ่งมั่นในการทำจน ทุกคนรู้ว่าสุพรรณบุรีเจริญยังไงแบบไหนผมก็อยากจะได้สุพรรณบุรีโมเดลมาทำให้บ้านผม มาพัฒนาบ้านผม โดยที่เป็นพื้นฐานเป็นหลักในการพัฒนาประเทศต่อไปฉะนั้นสองข้อหลักนะครับหนึ่งไม่สร้างความขัดแย้งไม่ใช่คู่ขัดแย้งสองมุ่งมั่นพัฒนาโดยไม่ต้องไปกังวลว่าจะต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครเอาบ้านเราเป็นหลัก นี่คือเหตุผลที่ผมมาพรรคนี้ส่วนคะแนนจะได้มากได้น้อยก็อยู่ที่ ชาวบ้านอยู่ที่ประชาชนเขา คิดว่าแนวคิดแบบนี้จะ เป็นเรื่องที่เขาถูกต้องหรือไม่ซึ่งผมอยากเน้นนะครับว่า เราหมดเวลาที่จะแบ่งฝ่ายแล้วครับหมดเวลาที่จะเป็น ฝ่ายหนึ่งสีหนึ่งฝ่ายหนึ่งสีหนึ่ง ทุกคนเป็นคนไทยร่วมกันครับช่วยกันพัฒนา ครับนี่คือคือแนวคิดนะครับที่ที่ทำไมถึงได้มาอยู่พรรคนี้
ครับและในส่วนในส่วนของความมั่นใจในการ ลงสมัครอีกครั้งในครั้งนี้มีความมั่นใจอย่างมากน้อยเพียงใดครับ
เออส่วนตัวผมผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมแสดงให้ให้ให้คนในพื้นที่เห็นชัดเจนแล้วว่า ผมไม่ใช่นักการเมืองที่จะมาเมื่อหาเสียงเลือกตั้ง ผมทำประโยชน์สาธารณะมาตั้งแต่น้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่ หลังจากนั้น ไม่เคยทิ้งพื้นที่เลย น้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่ผมเป็นคนพาชาวบ้านไปเจรจาจนมีการเปิดประตูระบายน้ำจนน้ำลดเฉพาะวิกฤตใหญ่ๆนะครับหลังจากนั้นมาวิกฤตน้ำประปาทุกคนอาจจะจำไม่ได้แต่ทุกคนคงนึกได้เมื่อผมพูดว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยบริเวณเนี้ยน้ำประปาไม่ไหลไม่มีการใช้น้ำประปา ผมเป็นคนแทบจะเป็นคนเดียวที่วิ่ง หารัฐมนตรีนู้นหารัฐมนตรีนี้หาซึ่งผมมีหลักฐานทั้งหมดในการ ไปดำเนินการจนมีการเสริมน้ำมาจาก ฝั่งกทมจนมีการขุด น้ำบาดาลขึ้นมาจนมีการดึงน้ำมาจากที่อื่น ที่ยากที่สุดตอนน้ำประปานะครับ ตอนนั้นเนี่ยมันจะต้องทำท่อประปาลอดทางด่วน ซึ่งเป็นเรื่องยากมาก ผมวิ่งหาคนนู้นวิ่งหาคนนี้วิ่ง จนสุดท้ายได้รับรับการอนุมัติให้ท่อน้ำประปาลอดทางด่วนเข้ามาดูแลคนในพื้นที่เนี่ยประมาณ สองแสน คน จากวันนั้นถ้าทุกคนจำได้วันที่ทุกคนจะต้อง เปิดน้ำลองก๊อกน้ำตอนตีสามเพื่อขนไปใช้ในห้องน้ำชั้นสอง มาถึงวันนี้ ถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทุกบ้านสามารถเปิดน้ำชั้นสอง อาบน้ำล้างหน้าได้ นะครับ ผมแทบจะพูดกับหลายๆคนนะครับหลายๆคนก็คุยกับผมว่าพี่โอมรู้ไหม ทุกเช้าเนี่ยล้างหน้าแปรงฟันเนี่ยนึกถึงพี่โอม เพราะพี่โอมเป็นคนเอาน้ำมาให้ล้างหน้าแปรงฟันอันนี้คือสองครั้งครั้งหลังสุดคือโควิด โควิดผมเป็นคนเดียวในพื้นที่ ที่ เอ่อไปถึงบ้าน ผู้ป่วยเกือบทุกคน ผมจะมีช่องทางการสื่อสารนะครับตอนนั้นมียาแจกกันเยอะอะไรกันเยอะหลายที่หลายคน มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ในคนในพื้นที่ขาด คือเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว
อืม
ทุกคนแจ้งผมมา ผมจะวิ่งเอาไปให้ครับแต่ผมไม่เจอตัวนะเพราะโควิดมันมันเจอไม่ได้ ผมจะไปวางไว้หน้าบ้านผมจะไปวางไว้หน้าบ้าน แทบจะเต็มพื้นที่ชาวบ้านเขาจำได้ครับ
อืม
นี่คือเหตุที่ผมมั่นใจ ว่าชาวบ้านเขาจะต้องเลือกคนที่เขาคิดว่าทำให้เขาจริงๆไม่ใช่ มาตอนที่หาเสียงเลือกตั้งแล้ว พอหาเสียงแล้วเลือก